สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงานและดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ เราก็จะมาเจาะเฉพาะ2เรื่องนี้เป็นหลักเลยค่ะ คิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้การงานและการเงินของคุณนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการงานก่อนเลยค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีน งานมีเกณฑ์ฟื้นตัวมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ใครทำการค้าการขายอยู่ก็มีโอกาสที่จะคึกคักมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ค้าขายคล่องซื้อมาขายไปมีการเจรจามีการติดต่อ มีการประสานงานกับหน่วยงานราชการ หรือองค์กรต่างๆมากขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะขยับดีในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะ และข่าวดีของชาวลัคนาราศีมีนอีกอย่างก็คือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริวารของคุณก็ให้การเกื้อหนุนเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นคนรักนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่จากหน่วยงานต่างๆก็ให้ความเมตตาเข้ามาส่งเสริมงานของคุณนั่นเองค่ะ และชาวลัคนาราศีมีนคะมันมีเกณฑ์แปลกๆอยู่สักอย่างหนึ่งค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนก่อนที่คุณจะได้อะไรนะคะ มันต้องเหมือนกับต้องแลกอะเหมือนกับต้องแลกกับอะไรบางอย่าง มีข้อแลกเปลี่ยน มีเงื่อนไขมาบังคับ มีเงื่อนไขมากำหนดนะคะ มีข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับมีเรื่องที่จะต้องเหนื่อยใจอึดอัดใจ หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องแลกเปลี่ยนกับอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้บางอย่างเกิดขึ้นมานะคะ ลองไปสังเกตเกี่ยวกับงานของตัวเองดูนะ ชาวลัคนาราศีมีน แต่มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถามว่าเป็นเกณฑ์ที่เสียหายไหม ไม่ถึงกับเสียหาย แต่เหมือนกับว่าคุณจะต้องรู้สึกเหนื่อยหรืออึดอัดใจในข้อแลกเปลี่ยนในข้อจำกัดหรือว่าข้อบังคับเหล่านั้นมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ถามว่ามันทำให้คุณแบบรายได้ลดลงหรือเปล่าก็ไม่ได้กระทบเรื่องการเงินค่ะ เพียงแต่อาจจะทำให้อึดอัดใจหรือลำบากใจหรือว่าเครียดในบางครั้งเท่านั้นเองนะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนที่ต้องการหางานเสริมจ็อบเสริมจ็อบพิเศษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี มีช่องทางทำมาหากินเพิ่มมากขึ้น ช่องทางเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ หรือว่าช่องทางการค้าขายที่มันเป็นช่องทางใหม่ๆ สายงานใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าหน้าใหม่ๆ ที่เข้ามาอุดหนุนมาใช้บริการในงานของคุณ ก็เป็นไปได้นะคะ เรียกว่ามีข่าวดีเข้ามานั่นเองค่ะและอีกประการหนึ่งนะคะสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชักชวน จะมาชักจูงนะคะ คุณเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ให้มาลองตรงนี้ไหมให้มาทำตรงนี้ดูไหมชักชวนนะคะ ไปร่วมหุ้นไปร่วมลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ และไม่ใช่เกณฑ์ที่เสียหายอะไร อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณเลยว่า ถ้าคุณพร้อมในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณพร้อมในเรื่องของการเงินเงินทุนต่างๆ ลองได้ไม่เสียหายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่พร้อม สมัยขอเบรกไว้ก่อน อะไรที่ต้องใช้เงินจำนวนมากมันยังไม่อยากให้แนะนำอยากจะให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ค่อยเป็นค่อยไปก่อน หรือเริ่มจากสิ่งที่ไม่ต้องใช้ทุนมากนั่นก็คือออนไลน์นั่นเองนะคะ ประมาณนี้สำหรับเรื่องการงานค่ะ ต่อมานะคะเรามาลุยกันต่อที่เรื่องของการเงินกันบ้างค่ะสำหรับเรื่องของการเงินในเดือนนี้ถือว่ามีเกณฑ์ขยับดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าการค้าการขายมันเริ่มดีขึ้น คุณก็หมุนตัวได้หมุนเงินได้คล่องตัวมากขึ้นนั่นเองนะคะ และใครที่ทำงานประจำใครที่เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินพิเศษในช่วงนี้ เหมือนกับคุณได้มีการจ้างงานนะคะ ได้ถูกจ้างงานขออภัยค่ะ ได้ถูกจ้างงานให้ไปทำจ็อบเสริมจ็อบพิเศษต่างๆ มีรายได้พิเศษเข้ามานะคะ รวมถึงมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนรักในเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนมากจะหมดไปกับที่อยู่อาศัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนที่อยู่ในครอบครัวของคุณ หรือกับสิ่งของที่อยู่ในบ้านของคุณเป็นไปได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของการเงินไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของคนนี่ก็คือชาวลัคนาราศีมีนมีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากไหนจะต้องดูแลบุตรนะคะ ดูแลลูกคู่ภรรยาคู่สามีคุณพ่อคุณแม่ต่างๆ นานา และมีเกณฑ์ที่จะมีคนในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ก็อาจจะต้องเป็นเงินของคุณนะคะ ที่เข้ามาช่วยเกื้อหนุนมาช่วยค้ำจุนในจุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนกับเรื่องของสิ่งของในเดือนนี้หลีกเลี่ยงไม่พ้นค่ะ อาจจะต้องเจอกับของเสียของพังนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์แกดเจิตต่างๆ ที่มันจำเป็นที่คุณจะต้องใช้นะคะ ซื้อเข้ามาในบ้านหรือตกแต่งบ้านหรือมีการต่อเติมอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน หรือรถนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งเหล่านี้ เช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างที่บอกไปว่าในเดือนนี้คุณมีรายได้พิเศษเข้ามา มันก็เลยทำให้ชาวลัคนาราศีมีนรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้นไม่ถึงขั้นที่ว่าโอ้โหใช้เงินได้เต็มที่มันไม่ถึงขั้นนั้นแต่มันไม่เครียดเหมือนช่วงที่ผ่านมานั่นเองค่ะและที่สำคัญในช่วงเดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนั่นเองนะคะใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงินใครที่เป็นหนี้อยู่นะคะมีภาระหนี้สินในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คำพูดคำจาของคุณจะสามารถเจรจาขอผ่อนปรนขอยืดระยะการชำระออกไปได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีทางการเงินนะคะส่วนสำหรับใครที่ไม่ได้มีหนี้มีสินนะคะแต่ว่ามีภาระค่าใช้จ่ายมากก็จะมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินมาจากคนรักเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนั้นในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รายได้พิเศษมาจากการลงทุนการเทรดหุ้นการเทรดทองคำทำกำไรต่างๆเกี่ยวกับกองทุนเป็นไปได้เช่นเดียวกันในเดือนนี้นะคะก็ต้องแสดงความยินดีด้วยค่ะขอย้อนกลับไปที่เรื่องของการงานอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ทำงานแล้วมันต้องข้องเกี่ยวกับหน่วยงานราชการหรือองค์กรต่างๆนะคะในช่วงเดือนนี้จะทำให้คุณได้รับโชคนะคะไม่ว่าจะเป็นโชคจากทางค้าขายถ้าใครค้าขายกับหน่วยงานราชการหรือใครที่ต้องติดต่อเจรจาประสานงานกับทางราชการมันจะมีโชคเข้ามาค่ะถ้าใครค้าขายก็จะเป็นเรื่องของยอดขายออเดอร์ที่เข้ามาแต่ถ้าใครไม่ได้ทำค้าขายนะคะมันก็จะมีโชคในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยให้การเจรจานั้นราบรื่นมากยิ่งขึ้นการติดต่อประสานงานก็เป็นไปอย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นง่ายมากยิ่งขึ้นคุยอะไรกันแค่ไม่กี่คำก็ตกลงเซ็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยยิ่งใครที่ทำงานประมูลก่อสร้างในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับในเรื่องของการงานและการเงินของชาวลัคนาราศีมีนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ